มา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  มาลึกมาเฮ้ยเฮ้ยกลัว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 จะถีบมันลงน้ำเลยอ่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
เลย
ไม่เล่น
เอาเหรียญเพื่อนมา
ไม่อยากเล่นไม่อยากเล่น ทำไม
เนี่ยปลาโคตรเยอะ
มันไป มันไป มันไป
เป็นพม่านะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหา หาแฟนพม่า ข้างตรงนู้น ตรงนู้นฝั่งนู้นนะคะทุกคนจะเป็น ฝรั่งใหญ่ๆ อะไรใหญ่ๆคิดเอาดูคิดเอง
ครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนนะครับชาวรุ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่หาดจอมเทียนนะครับก็ จาก เด็กบ้านนอกเที่ยวเที่ยวเที่ยวทะเลนะทุกคนเออมาทะเลครั้งแรกอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมก็ที่เห็นหน้าแดงๆผมนะครับก็ไม่ได้แดดร้อนอะไรนะครับแม่งเมาไม่ละ ผมก็นั่นแหละทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราพาไป ไม่ได้พาไปหรอกเดี๋ยวมีคนพาไปนะครับผมก็ไม่เคยมาซะด้วยเออนะครับทะเลครั้งแรกผมไม่เคยเห็นด้วยนะครับคลิปนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับก็อย่าลืมนั่นแหละกดไลค์กด subscribe เดี๋ยวเราไปดู
โอเคมาก เห็นเธอดูเจ็บจนเจียนตายกับเขาเป็นไง
เอาละ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ไม่กล้าลงทะเลดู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  นะครับก็แม่งไม่กล้าลงทะเลนะครับแม่งมาทะเลครั้งแรกอ่ะเออทุกคน ผมไม่กล้าลงทะเลเลยอ่ะทุกคนไป เดี๋ยวเดี๋ยวขอเติมน้ำเก๊กฮวยแป๊บนึง ชื่นใจนะครับไปความกล้าผมมาแล้วไม่กลัวหรอกมามาดิผมลงลงลงมาถึงที่ดู ทะเลอ่ะเออดู ผมบอกไว้เลยนะครับผมมาถึงแค่ครั้งแรกนะครับผมไม่จะได้ยินเสียงกูวะเนี่ย เสียงคลื่นโคตรแรงนะทุกคนผมบอกเลยผมมาครั้งแรกไม่เห็นเคยเห็นทะเลตั้งแต่เด็กน้อยอะเออโตมายี่สิบปีนะครับ ไม่เคยไม่เคยเจอทะเลสักครั้งนะครับดูเดี๋ยวผมลงทะเลให้ดู <laughs> กลัวคลื่นกลัวคลื่นครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวไหนๆผมก็มาถึงที่ทะเลแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราอยากรู้น้ำทะเลเป็นยังไงผมไม่เคยผมไม่เคยได้ชิมไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้อะไรเคยเห็นแต่ในทีวีใน YouTube นะครับผมไม่เคยเห็นสัมผัสเป็นๆสักทีนะครับมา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  มาลึกนะเฮ้ยเฮ้ยกลัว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  มา เดี๋ยวเราลงมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงมาเลยเอ้ยเดี๋ยวเราลงมาเลยนะครับ มากล้องถือกล้องให้ดีเว้ย โอ้โห กูกลัวคลื่นนะทุกคนมามามา มามางี้นี่ อ่ะทุกคนสงสัยเดี๋ยวผมจะชิมน้ำทะเลดู มามาโอ้ยเหี้ยกล้องมาไกลดิซัดเป็นเปียก เหี้ยกูจะไม่เปียกทั้งหน่อย กล้องแพนตามกูด้วย ดูครับ
เขาเยี่ยวใส่ให้กูนะ
กลืนด้วยเหี้ยกูบอกเลยกลืนด้วย มึงจะเดินถอยหนีกูไปไหน แห่งคนเยอะกูไม่กล้าถุยหอกเหี้ยโคตรเค็มไอ้สัตว์ นะครับ เดี๋ยวก็ นั่นแหละโอเคเราเล่นกูขี้โม้มาเยอะแล้วนะครับวันนี้ก็เราจะมา ที่ทะเลหาดจอมเทียน นั่นแหละทุกคน โอ้โห เราจะมาที่หาดจอมเทียน นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศเพื่อเก็บความทรงจำไปด้วยนะครับผมเก็บความทรงจำนะครับก็เสียงคลื่นอาจจะรบกวนนะครับแต่ผม
เรา
เออพยายามเต็มที่แล้วนะครับ ไป ไป โอเคนะผมเดี๋ยวผมผมจะแกล้ง ผมจะแกล้งถีบหมอนหมอนลงน้ำนะครับทุกคนก็คอยดูกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถีบมันลงน้ำเลยอ่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ลงเลยปะ
ไม่เล่น
เอาอะไรเหมือนนะ
ไม่อยากเล่นไม่อยากเล่น ทำไม
เนี่ยปลาโคตรเยอะ
หมอนไปหมอนไปหมอนไป โอเคทุกคนเดี๋ยวสสปาผิวโชว์สปาผิวโชว์ ผมไม่ลงน้ำนะครับ ปาผิวปาผิว พูดด้วยพูดด้วย
นี่นะคะทุกคนมันจะเป็นเกลือขัดผิวแบบธรรมชาตินะคะจะมีเกลือในตัวนะคะทุกคนเราไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาใส่ถุงกลับบ้านไปขัดผิวด้วย นี่ค่ะทุกคน
มาเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย เดี๋ยวกูช่วย เดี๋ยวกูช่วย เดี๋ยวกูช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตก
เดี๋ยวนึงดิ
ทุกคนนะคะดู
เดี๋ยวกูช่วย
ดูนะคะเกลือธรรมชาติค่ะไม่ได้ ผสมปรุงแต่งอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยวผมช่วยครับทุกคน ดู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 
วิ
ไปล้างไปล้าง ไปอย่าให้มันไปล้างก่อน
เอาฝากใส่กระเป๋า
เร็วเร็วเร็ว
มันจะเป็นอะไรไหมวะ
ปล่อยไม่ได้นะ
เป็นไรบ่ มันจะจืดไหมจืดไม่จืด
นี่นะ
กว่ามันกว่ามันโลก ได้ไหลลงมั้งเนาะ
ใช่เหรอ
แต่ก็หลด
มามาดูผลงานมาดูผลงานหลังจากสปาเสร็จมาโชว์ผิวก่อนโชว์ผิว เร็วโชว์ผิว ไงโคตรซามนะครับ
คือแบบขาวมากค่ะทุกคนดูค่ะดูเนียนมากค่ะทุกคน ดูแขนนะคะโอ๊ย
เนียนมากครับ เนียนมากครับ
ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะขัดให้ลูกนะคะ ขัดเอของไอ้ลุงนะคะ ขัด
เฮ้ยป้า
ขัดกับขัดกระโปรงมันให้ขาว
อย่าอย่าอย่า อ่าคัดแขน
ทุกคนเราจะขัดให้ลูก
พอเลยพอเลย พอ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  ล่างกูเด้อ กลัวขึ้นชิบหายเลยทุกคน ล้างมือเนี่ยมือเนี่ย เฮียน้ำเต็มเลย ตอนนี้น้ำกำลังจะลดนะครับ โอเค มือเปียกกดทะเลนะครับไปไกลเกินไปไหม ไกลเกินไปไหม เรามาถึงทะเลครับขาดไม่ได้เราต้องมาเล่นทรายเล่นทรายเหมือนเด็กน้อยอ่ะเออ นะครับเดี๋ยวเราจะมาปั้นทรายเป็นรูปเป็นร่างให้ดูกันเลยไป ขึ้นมาถึงไหมวะขึ้นจะมาถึงไหมวะ
มาอะไรมาอะไร
ฮะไม่บอกจะดูเองดูเอง สวัสดี อย่าดูเองครับผม เอารอก็ดูบรรยากาศรอบๆไปด้วยดูบรรยากาศรอบๆไปด้วย
หานิ้วเลยนี่
บอลไปหมดเลยไอ้เหี้ย
อ่าทุกคน ทางจะนมไอ้ดุงมันจะล้างจากไรปั่นนม
ไอ้เหี้ยทุกคนกูกำลังปั้นอยู่ดีกูนึกว่าคลื่นไม่ถึงไอ้เหี้ยแม่งคลื่นมาถึง พังไปหนึ่ง อ่ะทุกคนให้ผมเขียนอะไรดีกว่าเขียนดีกว่าเขียนทรายดีกว่ามา เดี๋ยวกูล้างขึ้นก่อน นะครับมาเขียนทรายเขียนทรายเห็นเขาทำกันเยอะมาดู เอางี้เขียนขึ้นเอาเขียนชื่อช่องดีกว่าทุกคนมา ตรงนี้ขึ้นถึงไหมวะ ตรงนี้ไม่ถึงเนาะ
มีเหลือ
ไม่ถึงกำลังดี มาดูมาดูการเขียนทรายครับมาดูการเขียนทรายครับเอา ไอ้เหี้ยกูยังได้เขียนไม่นานวันนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้มาเนี่ย มาตรงนี้ไปถึงละ มามาใกล้มาใกล้ ชื่อช่องผมเลยนะครับพูดชื่อช่องผมเลย
ยำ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  อ่ะเขียนละ
เอาเขียนตัวน้อยดีกว่าเขียนตัวน้อยมาเขียนตัวน้อยตรงนี้มาเขียนตรงนี้ เฮ้ยทำไมขึ้นมันเริ่มมาวะไอ้เหี้ยกูนึกว่าแล้วมันพ้นแล้วนะมึง มา ยังจะมาอีกครับเอาตัวนี้มานี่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  ไม่มีใครเห็นนะครับ แม่งซ้ายไม่ชัดไอ้สัตว์เอ้ย เขียนชื่อตัวเองพอ ไง คลิปนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรมากนะครับ ก็แม่งคิดคอนเทนต์ไม่ออกอ่ะเออ หมด passion นะครับก็อาจจะให้ดูบรรยากาศไอหมอนมาเล่นน้ำนะครับผมไม่เล่นนะครับผมกลัวน้ำทะเล
เขาจับปลาได้
โอ้โหมึงก็ช่วยน้ำเลยกู
กูจะ จับปลาในทะเลได้ดู
ปลาอะไร
อันคลิป
อายุ
นี่นี่นี่ปลา
ปลาอะไรวะ
ปลานิโน่อุ้ย อุ้ยก็ตาย
ปลานีโนตกเลยเฮีย
อุ้ย
เอาไอ้มอนไปแล้ว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยยัง ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ไหน ระวัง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 
เห็นไหม
ระวังระวัง
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นดิ
กูเก่งนะ กูเก่งนะกู
ใครครับ
มันมามันมาเป็นฝูงเลย เอาเดี๋ยวเอาไปปล่อยคืนยังมันตาย
ไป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 
เราจะเอาลงมาน้ำนะคะทุกคนถ่ายรูป
ถอยไปไหนแล้วก็ปัด
ทุกคนดูบรรยากาศในน้ำดูในน้ำนะใสมาก ดูน้ำนะนี่ใต้น้ำ ข้างหลังจะเป็น ข้างหลังจะเป็นพม่านะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหา หาแฟนพม่า ข้างหลังตรงนู้น ตรงนู้นฝั่งนู้นนะคะทุกคนจะเป็น ฝรั่งใหญ่ๆ แรงใหญ่คิดเอาดูคิดเอง เมื่อกี้เราจับปลาไปได้นะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันไปไหนแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็ไม่กล้าไปลึกๆมากนะทุกคนเพราะว่า กล่องจะเปียกมันจะพังกัน
หมดเลยซิวหายเนาะ
ยังไม่ยังไม่มีงบจะซื้อ
จุ่มกันเลย
เดี๋ยวเราเอากล้องจุ่มน้ำให้ดูนะทุกคนว่าใต้เดี๋ยวเราจะเอากล้อง
เป็นน้ำ
ส่องไปว่าใต้ทะเลเนี่ยค่ะดูดูทุกคนดูใสมาก ตอนนี้อาจจะเหี่ยวใส่แล้วมั้ง ดูไอ้คนมันกลัวน้ำไม่กล้าเล่น เพราะว่าวันก็ไม่ชอบอาบน้ำ เพราะว่าไอ้ลุงมันไม่ชอบอาบน้ำนะทุกคน
ไอ้เหี้ยกูเสียวกล้องกู
ลุงทำไมถึงไม่เล่นน้ำ
ฮะ
ทำไมมึงถึงไม่เล่นน้ำ
กลัวน้ำ
ทำไมต้องกลัวน้ำ
มาครั้งแรกคือกลัวน้ำทะเลไง
ปกติมึงก็ชอบอาบน้ำอยู่แล้ว
น้ำมาเค็มไม่อยากเลี้ยน
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวดำดูเนี่ย
ไม่เกี่ยวอันนั้นเค็มใช่ไหม
แม่งเอากล้องกูลงไปแม่งเหี้ยกูเสียวจมหน้าใช่ไหม ทั้งไม้ทั้งอะไรกูเลย
กูอยากขับมากแต่กูขับไม่เป็น
กระจอกบอกเลยเนี่ย พ่อผมเป็นเจ้าของเองนะครับไอเรือทั้งหมดที่เขาเห็นเขาทำกันนะ
เรือเอาเรืออะไร
สปีดโบ๊ท
แล้วไอ้อันหนึ่งอ่ะ
บานาน่าโบ๊ท
ไม่ใช่บานาน่า
เรือกล้วยไง ครับ ไป
ไอ้ลุงไอ้ห่านี่จักจะไปอยู่ไหนจักไหวให้ซักผ้าก็ไม่ซักจานก็ไม่ล้างเดี๋ยวมึงโดนนะมึงกูเจอกันเถอะ เออนี่ มึงเจอตัวอะไรหากินที่ ใช่ทำอะไรไม่ทำไอ้ไอ้เป็นคุกนี่ แม่มืดวีมืดวันมานอนรับ ผ้าก็ไม่ได้ซักไม่ได้ตากพรุ่งนี้ก็จะทำงานอีก แม่ ขี้เกียจใหญ่เดี๋ยวมึงโดนกูจะละไม่ได้การละ อ่านอนกวนยิกนี่ใหญ่ๆ ไอ้ลุง ไอ้ลุง อีหา กูให้มึงทำไม กูให้มึงทำไม
เฮ้ย
หึ
เฮ้ย
กูให้มึงทำอะไร
ไอ้มอนกูอยากไปทะเลไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูฝัน
กูให้มึงทำไมกูให้มึงทำทั้งวันกูบอกมึงตั้งแต่เช้าแล้วนะ
เฮ้ย ฟังกูเล่าก่อนกูฝันนะมึงไอ้เหี้ยกูฝันว่ากูได้ไปทะเลหาดจอมเทียนอ่ะเออ กูฝันว่าได้ไปไอ้เหี้ยแล้วกูถีบมึงตกน้ำด้วย
แล้วมึงได้ไปไหมแล้วมึงได้ไปไหม
ฮะ
ฝันแล้วมึงได้ไปไหม
ก็นั่นดิกูอยากไปกู
แล้วผ่าอะไรมึงจะซัก
กูยังไม่เคยได้ไปเลยไงทั้งชีวิตเนี่ย
แล้วผ่ามาอะไรมึงจะซัก
ฟังกูก่อนกูยังไม่ได้ไปเลยมึงถ่ายทำไมกูยังไม่ได้เคยไปเลยชีวิตเนี่ยทั้งยี่สิบปีแล้วเนี่ย กูเกิดมายี่สิบปียังไม่เคยเห็นทะเลเลยกูฝันเมื่อคืนมันเมื่อกี้กูนอนเนี่ย ไอ้เหี้ยฝันลึกชิบหายเลย
อยากไปไหม
อยาก
อยากไปตอนนี้ไปซักผ้าก่อน
นะ
ไป
โอเคโอเคโอเคไปไปไป
ไอ้เหี้ย